ส่งกำลังใจหลังโอบบอกตัวเองสู้ถามถึงมะปรางผู้จัดการส่วนตัวตอบปมเลิกฝ่ายหญิงมีใหม่สำหรับกระแสคู่รักเสียงดีเลิกกันอีกคู่ฝ่ายหญิงมีคนใหม่ที่หลายคนกำลังจับตามองกันอย่างหนักล่าสุดทางด้านโอบนิธิคู่ที่ถูกจับตาเลิกราได้ออกมาโพสต์ผ่านไอจีที่เป็นการส่งกำลังใจให้กับตัวเองระบุว่าพี่โอบสู้ๆท่ามกลางคนบันเทิงที่เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลามส่วนด้านมะปรางได้เผยภาพไปกินข้าวกับกลุ่มเพื่อนอย่างออฟปองศักดิ์และหญิงรัฐาโดยมีแฟนๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นเรื่องเลิกกับแฟนหนุ่มโอบนิธิจำนวนมากทั้งนี้ได้มีการติดต่อยังทั้งคู่เพื่อถามถึงกระแสข่าวที่ถูกจับตาโยงแบบนั้นซึ่งผู้จัดการทั้งคู่เผยว่ารอให้ทั้งสองคนออกมาตอบเองตอนนี้ยังไม่สะดวกและยังไม่มีงานที่จะออกอย่างไรก็ตามก็คงต้องแต่ได้รอฟังจากปากของทั้งคู่ว่าจะใช่คู่ของตัวเองหรือไม่ค่ะ
ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ